Athena สาม Fishing Reel by BEARKING ภายในแพ็กเกจแถมซองกำมะหยี่ใส่รอกตกปลาและเอกสาร manual วิธีการใช้งานรวมถึงไดอะแกรมชิ้นส่วนของตัวผลิตภัณฑ์ ตัวรอกออกแบบด้วยโทนสีบรอนซ์เทาทั้งตัวผสมผสานการตัดขอบบางชิ้นส่วนด้วยสีดำ
อัตราเกียร์เรโช แปดจุดสองต่อหนึ่ง
ball bearing ห้าบวกหนึ่งกำลังเบรกสูงสุดที่เหมาะสม สี่ กิโลกรัม อัตราการจุสาย พี อี ศูนย์จุดแปด จุได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร กับน้ำหนักตัวเบาพิเศษ หนึ่งร้อยสามสิบแปด กรัม body frame กลางและ cover ซ้ายขวาผสมผสานวัสดุคาร์บอนสร้างความแข็งแรงและน้ำหนักเบา spool และแกน spool วัสดุอลูมิเนียมแบบแกนสั้น ระบบถ้วยหน่วง เอส วี Brake System พร้อมลูกปืนกึ่งเซรามิกที่แกน spool ระบบหน่วง เอส วี Magnetic Brake System แบบ แปด ชิ้น เรียงเป็น สอง แถวทำงานควบคู่กับถ้วยหน่วงที่แกน spool ความสามารถในการปรับละเอียดได้ สิบห้า step พร้อมลูกปืนกึ่งเซรามิกที่ฝาปรับหน่วงแม่เหล็ก ระบบคลิกเสียงแบบ Full Option Star Drag ปรับคอน spool ปรับหน่วงแม่เหล็กและคลิกเสียงปลาล่า Athena สาม Fishing Reel by BEARKING